สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคตาเฟ่ชนะเรอัลบายาโดลิด สอง ประตูต่อศูนย์ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาเลนเซียชนะเบติส สี่ ประตูต่อสอง แอตเลติโกมาดริดชนะอาลาเบส สอง ประตูต่อหนึ่ง จีโรนาชนะเอสปันยอน สี่ ประตูต่อหนึ่ง ลาสพามัสแพ้มายอร์กา สอง ประตูต่อสาม เซลตาบิโกเสมอกับบาร์เซโลนา สอง ประตูต่อสอง คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอซาซูน่าเสมอกับเบียเรอัล สอง ประตูต่อสอง เซบียาเฉือนชนะราโยบาเยกาโน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เลกาเนสแพ้เรอัลมาดริด ศูนย์ ประตูต่อสาม แอตเลติกบิลเบาชนะเรอัลโซเซดาด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ บาร์เซโลนาอันดับที่หนึ่งค่ะ สิบสี่ นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง มี สามสิบสี่ แต้ม ขณะที่เรอัลมาดริดตามมาเป็นอันดับที่สอง แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะคะ โดยลงแข่งไป สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี สามสิบ แต้ม ขณะที่แอตเลติโกมาดริดอันดับที่สามค่ะ สิบสี่ นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเก้า แต้ม เบียเรอัลอันดับที่สี่นะคะ ลงแข่งไป สิบสาม นัด มี ยี่สิบห้า แต้ม แอตเลติกบิลเบาอันดับที่ห้าค่ะ มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับหก โอซาซูน่า ยี่สิบสอง แต้ม อันดับเจ็ด จิโรนามี ยี่สิบเอ็ด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่แปด คือมายอร์กานะคะ ขณะที่อันดับที่เก้าค่ะ เป็นทางด้านของเบติส มีอยู่ ยี่สิบ แต้ม อันดับที่สิบ เรอัลโซเซดาดค่ะ มี สิบแปด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ คือเซลตาบิโก รวมถึงอันดับที่ สิบสอง คือเซบียา อันดับ สิบสาม ราโยบาเยกาโน มี สิบหก แต้ม อันดับ สิบสี่ เลกาเนส มี สิบสี่ แต้ม อันดับ สิบห้า เคตาเฟ่ มี สิบสาม แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ สิบหก คืออาลาเบส อันดับที่ สิบเจ็ด ลาสพามัส มี สิบสอง แต้ม อันดับ สิบแปด บาเลนเซียลงแข่งไป สิบสอง นัด มี สิบ แต้มนะคะ ส่วนอันดับ สิบเก้า เอสปันยอลลงแข่ง สิบสาม นัด มี สิบ แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เรอัลบายาโดลิด แข่งขันไป สิบสี่ นัด มีเพียง เก้า แต้มค่ะ ดูตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้จากบาร์เซโลนายิงไป สิบห้า ประตู ตามมาด้วยราฟินญาจากบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งยิงไป แปด ประตู วินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดยิงไป แปด ประตู อานเต้ บูนิเมียจากโอซาซูน่ายิงไป แปด ประตู และคิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดยิงไป เจ็ด ประตู ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มายอร์กาพบบาเลนเซียในเวลา สามนาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาร์เซโลนาพบกับลาสพามาสในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา อาลาเบสพบเลกาเนสในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เอสปันยอนพบกับเซลตาบิโกในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เรอัลบายาโดลิดพบกับแอตเลติโกมาดริดในเวลา สามนาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบียเรอัลพบจิโรนาในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เรอัลมาดริดพบกับเคตาเฟ่ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ราโยบาเยกาโนพบกับแอตเลติกบิลเบาในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และเรอัลโซเซดาดพบกับเบติสในเวลา สามนาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซบียาพบกับโอซาซูน่าในเวลา สามนาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ